ตอนนั้นแม่ก็ทำงานอยู่อิตาลีครับแม่ก็โทรมาปรึกษาผมครับว่าอยากจะสร้างบ้านให้ลูกชายครับเวลาแม่กลับมาจะได้ไม่ต้องไปเช่าที่ไหนครับเพราะอยากจะสร้างอยู่เป็นของตัวเองครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์แป้กลางครับชื่อเล่นชื่อเอครับบ้านที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ติดตามอยู่ในเฟซอยู่แล้วครับได้คุยกับแม่เรื่องการสร้างบ้านแนะนำแม่ว่าผมติดตามเพจบริษัท Strongland อยู่ตอนนั้นแม่ก็ทำงานอยู่อิตาลีครับแม่ก็โทรมาปรึกษาผมครับว่าอยากจะสร้างบ้านให้ลูกชายครับเวลาแม่กลับมาจะได้ไม่ต้องไปเช่าที่ไหนครับเพราะอยากจะสร้างอยู่เป็นของตัวเองครับก็เลยได้รู้จักกับ Strongland ครับ ก็ปรึกษากับแม่ครับให้ดูหลายบริษัทครับแต่ก็ไม่ถูกใจสักทีครับผมก็แนะนำบริษัท Strongland ครับแม่ก็หาดูครับแม่ก็ถูกใจครับก็เลยตัดสินใจเลือก Strongland ครับ เหตุการณ์วันแรกที่เจอกันก็พี่ๆก็พาแนะนำการตั้งเสาครับก็พาทำครับผูกผ้าแล้วก็ยกเสาเอกครับโทรไปหาแม่ครับแม่ก็ดูครับโอเคครับยิ้มครับดีใจครับอยู่แถวนี้นะครับมาดูเป็นบางครั้งครับทีมช่างนี้ดีครับตั้งใจทำงานครับขยันครับ สำหรับใครที่อยากจะสร้างมาครับก็อยากจะแนะนำบริษัท Strongland ครับพี่ๆใจดีครับทำงานตรงเวลาครับผลงานออกมาดีครับตรงตามปกครับสำหรับใครที่อยู่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิอยากจะสร้างบ้านลองติดต่อ Strongland ได้ครับสร้างบ้านกับ Strongland สุขแสนสบายใจ